บ้าง มีช่องหนึ่งช่องตรงนี้เลย คุณลูกค้าเห็นไหมมีช่องหนึ่งช่องตรงนี้เลยนะคะ นี่ชื่อ เอาไว้ใส่อะไร เอาไว้ใส่ปากกงปากกาใส่เหรียญใส่อะไรเล็กๆน้อยๆใส่ได้เลยนะคะไว้ flash sale กำลังจะมาคุณลูกค้า flash sale น่ารักมากเลยอะราคาดีดี ราคาดีแน่นอนนะคะ รอลุ้นเลยรอลุ้นเลย ถัดมานะคะ เมื่อเรามีซิปแล้วเนาะเปิดตรงมาตรงกลางตรงนี้นะคะ เปิดมาตรงกลางตรงนี้ชึบ ชึบ แอดมินเล็บยาวอะ เปิดมาอย่างนี้ค่ะ คุณลูกค้าลูกค้าจะเจอกับสิ่งสองสิ่งนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถไปใส่ของจุกจิกได้นะคะ ไปซิปกันน้ำด้วยนะ ลูกค้าตรงนี้ไปซิปกันน้ำด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปแบบเอาไปใช้งานได้เลยใช่เอาไปใช้งานได้เลยนะ ใส่ของใส่นู่นใส่นี่ใส่จุกจิกนะคะ ไม่ว่าจะเหรียญก็ได้สายชาร์จก็ได้นะคุณลูกค้า ส่วนถัดมาตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นตีนตุ๊กแกหรือว่าตัวเวลโครนั่นเองนะคะ จะเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะคุณลูกค้าใส่ของได้ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ถัดมาตรงกลางตรงนี้ค่ะ ตรงกลางตรงนี้เป็นซิปกันน้ำคุณลูกค้าดูเป็นซิปกันน้ำนะคะเขาเป็นซิปกันน้ำนะคุณลูกค้านี่นวัตกรรมจากทางแบรนด์ Feelfree นะคะ สามารถใส่ของได้เลย เอาไปใส่เป็นสมุดเล็กๆได้ สมุดเล็กๆ หรือว่าเป็นกระเป๋าตังค์เป็นโทรศัพท์ของเราเครื่องใหญ่อะไรเงี้ย ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ตรงกลางยังไม่หมดนะคุณลูกค้าเห็นไหม ยังไม่หมดนะ คืออันนี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะคุณลูกค้า แต่ยังไม่หมดมีข้างบนอีกนะคะ ข้างบนตรงนี้ก็เป็นซิปกันน้ำเช่นเดียวกันนะคะ นวัตกรรมจากแบรนด์ Feelfree นะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูชุบ นี่โอ้โห ข้างใน อ่ะ คือช่องเยอะมากคุณลูกค้า ช่องเยอะมากนะคะ ตรงนี้ก็มีเป็นตัวพวงกุญแจไว้ให้เนาะเอาไว้ใส่กุญแจได้นะคะ ใส่กุญแจนู่นนี่นั่นได้เลยนะ ช่องตรงนี้ก็เอาไปใส่สมุดหรือว่าไปใส่ของสำคัญของเราต่างๆ ช่องใหญ่นะคะ ถัดมาค่ะคุณลูกค้ามีช่องเล็กให้อีกหนึ่งช่อง นี่เห็นไหมมีช่องเล็กให้อีกหนึ่งช่องเอาไปใส่แบบอะไรเล็กๆน้อยๆต่างๆ หูฟังเอยเครื่องสำอางเอยได้หมดนะคะ ตรงนี้นะคะก็เอาไว้เสียบปากกา เห็นไหมอันนี้เลิศมากเอาไว้เสียบปากกาได้เลย ปากกาเดี๋ยวนี้จำเป็นนะคุณลูกค้าใช่เวลาเราไปไหนก็แบบ เราจะชอบหาปากกากัน <laughs> แอดมินเป็นแอดมินก็เลยแบบว่าใส่ไว้ในกระเป๋าไปเลยประมาณ3 4 5 6 อันนะคะใช่ใส่ไปได้เลยนะ แล้วก็ช่องนะคะจะมีทั้งหมด 3 ช่องเล็กนะคุณลูกค้ามี 3 ช่องเล็กตรงนี้มี1 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ 3 ช่องเล็กนะ เอาไปใส่ของได้แต่เขาลึกนะคุณลูกค้าค่อนข้างลึกเลย ใช่นะคะ ค่อนข้างลึกเลยอะ ถัดมายังไม่หมดคุณลูกค้าดูนี่ ลูกค้าเห็นสิ่งนี้ไหมตะข่ายเขามีช่องตะข่ายให้อีกนะคะ ตะข่ายเล็กๆให้อีก 2 ช่องนะคุณลูกค้าเอาไปใส่ของจัดของจัดระเบียบกระเป๋าได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องตรงกลางช่องใหญ่ตรงกลางตรงนี้ก็ใส่ของได้